อนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่โจณัฐวุฒินะคะ
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
อยากหัวเราะไม่ได้เหรอ
อย่าอย่าหัวเราะ
พี่โจเมื่อเมื่อวันก่อนลงไปสัมภาษณ์พี่บอลมาพี่บอลบอกว่าพี่โจอ่ะ มีดีแค่หมัดพี่โจคิดว่า
อ่า
ก็จริง
มันก็จริงนั่นแหละเพราะว่าเราถนัดหมัดมากกว่าอาวุธอื่น
ก็ต่อยมวยมาจนนี้ไม่ถนัดอย่างอื่นเลยเหรอ
ก็เตะได้เข่าได้แต่ โอ้ถ้าดูที่พี่ชกน่ะก็ทุกคนก็รู้หมดนั่นแหละว่าใช้หมัดเยอะกว่า
ว่า เพราะอะไรอ่ะเพราะมันเป็นนวมเล็กด้วยหรือว่าไง
เราถนัดแบบนี้มานานแล้วเตะก็เป็นนะ
แต่ไม่ค่อยเตะ
แต่หมัดต่อยหมัดเยอะกว่า
ก็ไฟต์นี้เจอกับพี่บอลแบบในรูปแบบมวยไทยคิดว่าแบบพี่โจอ่ะคิดว่าจะต่อยง่ายกับตะวันกว่าตะวันฉายไหม
โอ้ต่อยยากแน่นอนมันคนละเชิงนะแต่ว่า เขาเก่งกันคนละอย่างอะเนาะ
จะมีคนบอกว่าพี่โจอาจจะชนะมวยซ้ายก็ได้
มวยมวยซ้ายเหรอก็ บนเวทีว่ากันอีกทีหนึ่งไม่รู้สิเราก็ไปเต็มที่นั่นแหละ
เออ แค่นี้
ไม่จะตอบให้ตอบยาวกว่านี้เหรอ
ไม่เราเราอยากรู้ว่าแบบเหมือนนักมวยบ้านเราอย่างเงี้ยมันจะมีแบบสมมติเราเป็นมวยขวาอย่างเงี้ยเราจะชอบแบบต่อยมวยซ้ายกับต่อยมวยขวามันจะรู้เองอ่ะเข้าใจปะ
เอาเหรอ
เออหรือพี่โจไม่มี
ไม่มี
อืม
ก็ ต่อยได้ชกกับใครก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอีกทีหนึ่ง
โอเคฝาก เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี เยอะเหลือเกิน
เอฟ ซี
ไม่กล้าพูดไม่ดีเลยเดี๋ยวโดนดราม่า
โหเราพูดแบบนี้แหละ โม้ไม่ค่อยเป็นกับเขาหรอกตอบก็ไม่ค่อยเป็น
พูดแบบเนี้ยยิ่งโดนเลยดราม่า <laughs> โอเคขอกำลังใจให้พี่โจวันที่
อ่า
ยี่สิบเจ็ดกันยา
ใช่
ONE ลุมพินีแปดสิบเอ็ดโอเคค่ะ
กันยา สนุกแน่นอนเชียร์ทั้งคู่ก็ได้